สวัสดีครับทุกคน มามื้อนี้มาเหลา ตอกก้านลานต่อนะครับ นี่ เหลืออยู่ บ่หลายนะครับ เหลืออยู่ประมาณห้าหกอัน ห้าอันนะครับ เหลืออยู่ห้าซี่นะครับ ก้านลานนะครับ ผมจะเหลาให้มันเสร็จนะครับ อันใดเหลาเป็นเส้นตอกได้ก็เฮ็ดนะครับ อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดเป็นแกน เหลาเป็นแกนนะครับ เลือกเอาอันที่มันตรงนะครับ อันใดบ่ตรงเฮาก็เอาไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับ เอาไปเฮ็ดแกนนะครับ ทางตอกมหัศจรรย์สั่นเรียกหนูนานะครับ หรือตอกไม้ไผ่นะครับ อยากนำเรียนท่านพี่น้อง FC นะครับ หรือว่าผู้ติดตามทุกท่านนะครับว่า เป็นหยังผมคือทักบอกว่าให้ทักแชทมา ทักแชทมานะครับ เวลาพี่น้องสอบถามราคามาหรือว่าอิหยังมาจั่งซี้นะครับ คือผมทักกลับหาพี่น้องบ่ได้นะครับ ทักไปหาบ่ได้นะครับ บ่รู้เป็นหยังนะครับ เพจผมทักไปบ่ได้นะครับ ก็ที่บอกว่าให้ทักกลับมานะครับ อยากฮู้ราคาหรือว่าอยากฮู้อิหยังเนี่ยให้ทักกลับมานะครับ สำหรับราคาผมจะบ่แจ้งนะครับ อยู่หน้าเพจผมจะบ่ได้แจ้งนะครับ มีบางท่าน น้าๆ บางท่านก็ว่า บอกบ่ได้ติราคา เป็นหยังคือจั่งอั่น บ่บอกราคานะครับ ผ่านหน้าเฟซหน้าเพจนะครับ ผมสิบ่บอกนะครับ ราคานะครับ ใผอยากรู้ก็ทักมานะครับ ทักมาถามนะครับ ทักมาได้นะครับ ผมตอบทุกคนนะครับ แต่ผมอยากนำเรียนว่า ผมบ่สามารถที่สิทักกลับไปหาน้าๆ ได้นะครับ ที่ถ้าอยู่ในเฟซนะครับ อยู่ในเพจนะครับ ถ้าเป็นเฟซส่วนตัวผมนะครับ ผมตอบกลับได้เลยทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในเพจบ่รู้เป็นหยังนะครับ ผมตั้งค่าบ่เป็นนะครับ บ่สามารถตอบข้อความกลับได้นะครับ คือน้าๆ ต้องทักมาก่อนนะครับ ทักผมมาก่อนแล้วผมจั่งสิตอบกลับได้นะครับ แต่ผมทักไปเลยนี่ มันจะคลิกเข้าไปในโปรไฟล์ของน้าๆ แล้วมันก็บ่สามารถที่สิตอบได้นะครับ มันจะบอกว่า มันสิบ่มีขึ้นมาเป็นแบบข้อความนะครับ Messenger นะครับ หรือจั่งใดสิให้เฮาทักกลับนะครับ มันบ่มีเลยนะครับ ผมก็เลยบ่สามารถสิทักกลับไปหาน้าๆ ได้นะครับ สำหรับน้าๆ ท่านใดสนใจอีหลีก็ทักผมมาเลยนะครับ ทักผมมาก่อนเลยนะครับ พอทักผมมาก่อนแล้วผมสามารถที่สิตอบกลับได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมทักไปหานี่ น้าครับว่าราคาเท่าใดล่ะสิ ผมสิตอบนี่ ผมตอบไปบ่ได้ครับ ทักหาก็บ่ได้นะ ผมก็เลยต้องบอกว่าทักแชทมา เพราะว่าผมบ่สามารถที่จะ ทักตอบกลับ ทางข้อความได้นะครับ นอกจากซะน้าจะทักผมมาก่อนนะครับ ผมจึงจะตอบได้นะครับ มันเป็นจั่งซั้นนะครับ บ่แม่นว่ามันคือท่าใหญ่แท้ บ่แม่นเด้ครับ คือมัน ทักบ่ได้นะครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังนะครับ ผมก็ บ่ได้เก่งโทรศัพท์ปานใดนะครับ บ่รู้ว่ามันเป็นเพราะหยังนะครับ มันบ่ให้เฮาตอบกลับแหม ก็เลยอยากเรียนให้น้าๆหรือว่า FC นะครับ ที่ท่านทราบนะครับว่าให้ทักผมมาโลดครับ เดี๋ยวผมตอบกลับทุกคอมเมนต์ ตอบกลับทุกข้อความทุกแชทนะครับ ทุก Messenger ที่ทักข้อความมานะครับ ผมจะตอบกลับหมดนะครับ ปัญหามันคืออยู่ที่ว่าผมบ่สามารถที่ทักหาน้าๆได้นั่นแหละครับ ปัญหามันอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็บ่รู้มันเป็นหยังคือกันนะครับ ผมทักไปก็บ่ได้นะครับ เนาะ ที่ผมจึงพยายามว่า ถ้าอยากนั่นก็ทักมา ทักมานะครับ บ่แม่นท่าใหญ่เด้อครับเด้อ แต่มันตอบหาหมู่เจ้าบ่ได้นะครับ บ่แม่นผู้เฮ็ดท่าใหญ่ครับ บ่ได้ท่าใหญ่ครับ แต่มันตอบไปบ่ได้อีหลี สำหรับน้าๆท่านใดสนใจอีหลีก็ทักมาเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นเพจ บ่ว่าจะเป็นเฟซหลักนะครับ ของผมนะครับ เฟซหลักนี่คือตอบกลับได้ทันทีนะครับ สำหรับผมก็จะมีอยู่เพจอยู่สองเพจนะครับ แล้วก็จะมีเฟซหลักนะครับ เฟซหลักกับประวิตร ผู้ชำโชตินะครับ เพจก็สิมีเป็นเพจตอกมหัศจรรย์สั่นเรียกหนูนานะครับ เพจนี้นะครับ แล้วก็เพจอีกเพจหนึ่งนะครับ จะเป็นเพจตอกสั่นหนูผายิงหนูนะครับ อันนั้นก็เพจผมคือกันนะครับ บางคนน้าๆก็สงสัยว่าของปลอมหรือของแท้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าแท้หรือปลอม วิดีโอคอลมาเลยนะครับ ผมจะบอกน้าๆเลยว่าของผมน่ะจะมีอยู่สามเพจ โอ้ สองเพจนะครับ กับหนึ่งเฟซหลักนะครับ ก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็สำหรับชื่อบัญชีผมนะครับ ในการโอนจ่ายหรือว่าของผมจะมีทั้งสองแบบนะครับ บ่ว่าจะเป็นโอน หรือว่าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ จะมีชื่อบัญชีเดียวนะครับ ประวิตร ผู้ช่ำโชตินะครับ บัญชีเดียวล้วนๆเลยนะครับ ถ้าเป็นชื่ออื่นก็บ่แม่นของผมนะครับ ถ้าทักเข้ามาว่าเป็นหน้าผมนี่ก็บ่แม่นของผมนะครับ เป็นของผู้อื่นนะครับ เป็นของซุมมิจฉาชีพนะครับ ถ้าได้ชื่อบัญชีบ่แม่นประวิตร ผู้ช่ำโชตินี่บ่แม่นนะครับ ยามโอนยามหยังนะครับ น้าๆก็โปรดสังเกตนะครับ มันก็จะมีอยู่ ผมใช้บัญชีเดียวนะครับ ในการติดต่อในการอันนี้นะครับ จะมีอยู่บัญชีเดียวนะครับ เอา ฝากขอบคุณน้าๆทุกท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นน้าๆที่เข้ามาทักทายกันนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับเพจตอกมหัศจรรย์สั่นเรียกหนูนาหรือตอกไม้ไผ่นะครับ ยินดีบริการพี่น้องทุกๆท่าน บ่ว่าสิเป็นไผนะครับ บ่ได้เลือกนะครับ เอา จัดไปครับ ฝากด้วยครับ